ถ้าแกไม่ทำวันนี้ฉันก็จะไม่ไปจากห้องแก
ได้เพราะว่านี่คือสิ่งที่ฉันกลัว
เฮ้ยหอมหอม เอา
เดี๋ยวผมจะกินแบบ digital sound check แบบมีเสียงนะ
อย่าจับ
อ้าวการที่ห้ามเราก็เหมือนเป็นการยุเรา
ได้ ปุกกี้เจอได้นะ
เอาก็เจอกันอยู่ทุกวัน
หมายถึงเจอในเกม แล้วทำไมคุณหนูวันนี้มาเล่นร้านเกมอ่ะ
ใช้เงินคุณเล่นเหรอ
อ้าวสองทีนะสองที
ทำไมเกมนี้ต้องอัปเดตอ่ะ
ไปถามเจ้าของดูสิ
อ้าวอ้วนไอ้กล่องอะไรอ่ะ
อย่าจับ
อ้าวการที่ห้ามเราก็เหมือนเป็นการยุเรา
ได้ อย่าหยิบผมเตือนคุณแล้วนะ
คิดว่าห้ามฉันได้เหรอ คนอย่างปุกกี้คุณหนูขี้ดื้อ
อย่าเปิด
ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ โอ้ยแกปุกกี้เหรออ้วน
เอ้า
อ้วนแมงมุมก่อมือ
ผมบอกแล้วอย่าหยิบอย่าหยิบผมจะแกล้งเจ้าหลิม
เจ้าอ้วนเอาออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่สน
อ้าว เจ้าพ่อค้าเหลี่ยมพ่อค้าเจ้าเล่ห์ขายของแพง
อ้าวนี่คุณด่าผมเหรอ บุกกี้เกมโหลดเสร็จแล้วไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นมีอะไรมีอะไรมีอะไรปะ
อ้าวบังอาจมาแบร่ใส่ผมเดี๋ยวเจอ
นี่ตัวเลง เมื่อกี้ทำไมปุกกี้มันทำหน้าแบบนั้นน่ะ
บังอาจมาแบบรูใส่ผมอย่างนี้ต้องจัดการเดี๋ยวเจอนะพุกกี้ถือให้หน่อย
จริงจกอ่ะ
เฮ้ยจิ้งจกอะไรแมงมุม แบบนี้ต้องไปวุ่นวายห้องเพื่อน
เขาไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไรอะแต่ว่ามันก็น่าสนุกดี
มีอะไรมีอะไรมีอะไรจะเบเบบูใส่อ่ะมีอะไรจะทำอะไรคุณหนูได้ โทรตามพี่ต๊อดมาเป็นองครักษ์ก่อนดีกว่า เจ้าพวกเนี้ยมันโมโหร้ายเราต้องเตรียมการเอาไว้ก่อน พี่ต๊อดจะมาคุ้มกันให้หนูนะคะ
ได้เลยได้เลยบ่มีปัญหา
พี่ต๊อดต้องมาดู หนูนะคะเดี๋ยวจะว่านมาเอาคืนน่ะ
ได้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 
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ต๊อดดูแลเอง
เซมาชนหนูขนาดนี้จะดูแลหนูได้ไหมคะเนี่ย
ดูแลได้เพราะรักแท้ดูแลไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ รักแท้ต้องดูแลได้จ้ะ มีอะไรว่ามาน้องปุ๊ก
เอาโทรศัพท์วางได้แล้วค่ะ
เออแล้วทำไมน้องปุ๊กไม่วางอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มีอะไร
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ
แกต้องมีปัญหากับฉันแล้วแหละปุกกี้
ไม่ทันแล้วค่ะพวกมันมาแล้ว
ปุกกี้แกไปแบะแบบูใส่แฟนฉันเหรอ วันนี้นะฉันจะมาวุ่นวายห้องแก
ดีดีดีจังเลย
ก็เข้ามาสิ
พี่ต๊อดคะได้เวลาปกป้องแล้วค่ะ
เอ้ยพวกแกจะมาวุ่นวายห้องน้องปุ๊กได้จังใด
แต่ว่าวันนี้มีของกินเย็นๆแล้วก็อร่อยๆด้วยนะคะ
อ๋อได้ของกินเย็นๆอร่อยอร่อยพี่ต๊อดคอแห้งเออเชิญเชิญเชิญ
อ้าว เอาหนูบอกให้มาดูแลไงคะ
เออก็ไม่เป็นไรของกินเรากินฟรีไปก่อน
หนูเสียศักดิ์ศรี
สีอะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักอีก ศักดิ์ศรีไม่รู้จักแล้วรู้จักอะไรคะ
ใช่ รู้จักสักกลินเอ้ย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 
ถึงว่าทำตัวแปลกๆสักกลินเป็นต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แหมนั่งชิล วันนี้นะแกได้เจอชุดใหญ่ของฉันแล้วแหละ
ใช่ตัวแกใหญ่ไง
โอ๊ยบูบี้ แกชงชาเขียวมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันต้องทำอ่ะ
อ้าวถ้าแกไม่ทำวันนี้ฉันก็จะไม่ไปจากห้องแก
ได้เพราะว่านี่คือสิ่งที่ฉันกลัว
อ้าว ชงมา2 แก้วนิ่มๆ
ได้
ฉันบอกให้ชง2 แก้ว
โอ้ยก็เดี๋ยวสิตักอยู่เจ้านี่
นี่ขนมปัง
เอามาทำอะไรอ่ะ
ไม่ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกินขนมปังก่อน
อ๋อโอเคงั้นกดน้ำร้อนก่อนนะ
คือแกไปจ่อแบบนั้นคนดูเขาก็ไม่เห็นน้ำร้อนสิ
อ๋อคือฉันต้องวางไว้แบบนี้ใช่ไหมแล้วน้ำร้อนมันก็กระเด็นอ่ะนะ จะบ้าเหรอ อ่ะแกคน
ได้ฉันน่ะนะคนอยู่แล้วไม่ใช่เอเลี่ยน
หมายถึงคนในแก้วเนี่ย
อ่ะ ก็บอกว่าอย่าจ่อใกล้แบบนั้น เดี๋ยวฉันจะคนแล้วนะ
เดี๋ยวหก
ไม่เป็นไร
เล่นซีซัวไปเรื่อย นี่แกใส่ชูก้าไป
คืออะไร
น้ำตาลไงโหไม่รู้จักเหรอ
โอ้อะไรเมื่อกี้ฉันน่ะนะแค่แกล้งโง่ไปงั้นแหละ
แต่หน้าแกอะโง่จริงนะเมื่อกี้
โหตัวข้างหลังนี่ก็ไม่บอกอะไรเลย
แกคนไปเดี๋ยวฉันทำเองถ้าแกทำนะได้กินพรุ่งนี้พอดี
ไม่เป็นไรฉันไม่รีบ แกใส่สู้มาเลย ดีดีปุกกี้หวานหวาน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขากินหวานน้อยกัน
เฮ้ยจากเขียวเล่มกลายเป็นเขียวอ่อน
ไม่ใช่ไงนี่นะถ้าฉันใส่นมสดเข้าไปมันจะอ่อนกว่านี้อีก
เฮ้ยแกทำ
แกเห็นหรือยัง
เออว่ะ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมจากเขียวเข้มก็กลายมาเป็นเขียวอ่อนแล้วก็กลายมาเป็นอ่อนอ่อน
อ้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเจ้าอ้วนเอาอะไรเย็นๆมาให้พี่ต๊อดกินหน่อย
อะไรก็ไม่ทำจะกินอย่างเดียว
การเทนมบนขนมปังแบบดิจิตอล
เทหวานแบบนี้ใครจะกินคะ
น้องปุ๊กไง ไม่กินกินเองก็ได้ อร่อยอร่อยไม่กิน น้องปุ๊กเร็วๆดิติดคอ
เอาเร่งอีก
โอ้ยเทยังไงให้หกเอาทิชชู่มาดิเจ้าโลอ้าว เติมน้ำแข็งมาให้เต็มเลยเจ้าอ้วน
ครับเสียตอด
เอาไวๆไวๆอย่าให้ลีลาเพราะคนหิวน้ำ อร่อยฉ่ำไหม
ลองกินดูสิคะ
เจ้าตอดเอาขนมปังไปใส่ทำไมในแก้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันเลอะห้องน้องปุ๊กไง
อุ้ยอันนี้ดีค่ะอันนี้ดี ไม่รู้ไปหิวมาจากไหน
เอ้าเทดิปุกกี้ของฉันอะนะเอานมสดท็อปบนแก้วด้วย
แล้วทำไมของคุณตอนไม่มีอ่ะ
อ้าว แกกินเศษๆไปแล้วกัน
โอ้ยฉันกินแก้วเลดอะ
เอาน้ำแข็งเติมลงไปจะได้ไม่เปลืองน้ำ
โอ้โหส่งเสริมดีจริงๆมาช่วยมันแท้ๆ
เอาเจ้าอ้วนมันหวังดีไม่งั้นนมสดล้นแก้วนะ
เออจริงจริงจริงแฟนฉันทำดี
เห็นปะนมสดค่อยๆไหลลงมา
นี่เป็นไงเจ๊อากาศมาดี เอามาเร็วๆพี่ต๊อดขนมปังแผ่น โธ่ทานมด้วยสิ
เอาไม่บอกอ่ะ พอยังอ่ะ
พอแล้ว โอ้โธ่แล้วเอาส่วนอร่อยมาให้หนูกินฝามันนะนะ ไม่มีอะไรสามารถต้านทานหนูได้หรอกบอกเลย
จริงจริง
เอาน้ำมาดิ
เจ้าอ้วนเร็วๆดี
ของผมก่อน
โอ้โหเจ้านี่แมนจริงๆ
เอา โอ้ เป็นแม่ค้าไม่ได้หรอกนะทำเลอะทำเถอะ
โอ้โห บ่นเก่งจริงๆบ่นหนูเนี่ย
นมสดก็ไม่ใส่ให้พี่ต๊อดเลย
ใส่แล้วค่ะ
ดีมากปุกกี้ คุณต๊อดแจกจ่ายขนมปังให้เพื่อนๆ
ครับ
ทีอย่างเงี้ยไปเชื่อฟัง
มันช่างเข้ากันดีกิม
แล้วของหนูล่ะคะ
อ้าวปากดีนึกว่าไม่กิน
เอากินสิ
เอาถือ อ้าวมองหน้ามีปัญหาอีกมีปัญหาอะไรอีก
คนอื่นอะใส่ให้กระพุบกระบับแม่ของหนูนิดเดียวอะ
อ่ะมองหน้าแบบนี้มีปัญหาอีกก็ตัวเองอะนะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักไงกินแค่นี้พอ กินไม่เถอะนากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
โอ้โหที่ตัวเองใส่พึบพับ
พูดมากพูดมากกินไป
พวกผมอิ่มแล้ว เก็บของไปที่ห้องเจ้าชายด้วยนะ
อ้าว
ถ้าอยากกินก็ไปทำที่ห้องเจ้าชายไง
อ้าว
ชาไทยอะนะ
อุ้ยยังไงเราก็ต้องไปห้องเจ้าชายนะ
ทำไมอะคะ
ก็พี่ต๊อดอยากกินชาไทยอ่ะ
แล้วใครขนของ
ก็น้องปุ๊กไง
อ้าว
อ่ะเร็วๆกินไวๆ
เอ๊ะตาขวาก็ตกกระตวดเหมือนจะมีเรื่องโชคดีอะไรสักอย่างนะ
พวกเรามาแล้วลุย
พี่ตอนหายไปไหนให้ถือของชิ่งตลอดเลย
เอ้ยมาทำอะไรเอ้ย
เอาวุ่นวายห้องเพื่อน
แผนใคร
จะอ้วน
อีกแล้วเหรอ
วุ่นวายห้องคุณก็จริงนะแต่ผมมีชาไทยที่คุณชอบเป็นนะ
เออดี
ปุกกี้ไวๆเพื่อนผมหิว
ทำอย่างกับเราเป็นลูกน้องพี่ตอนก็ไม่รู้หายไปไหนให้มาช่วยแท้ๆแต่ดูเหมือนมีคนหิวกว่า
นี่ผงชีสเหรอปุกกี้สีส้มๆน่ะ
โอ้ยก็วันนี้ถ่ายชาไทยชาเขียวไงใจผงชีสอะไรล่ะ
ก็แค่ถามเองว่าใช่ผงลีนหรือเปล่าไม่ต้องด่ากันด้วย
แกกดน้ำร้อนไป
ไม่หลด
ไม่งั้นก็ไม่ต้องกิน
อ้าว
อ่ะแกหลด
ฉันไม่หลด
งั้นฉันหลดเอง บางทีฉันก็เมื่อยอ่ะ
แกเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งวัวชนก็ไม่ตุย
โอ้ยตุยดิไม่ตุยอะไรอ่ะ เออแล้วใครที่วัวชนไม่ตุยอ่ะ
ฉันมั้ง คือแกตั้งใจจะพูดอย่างนี้ใช่ปะแกพูดพี่ฉันนะ
อ้าวแกพูดเองเออเองอ่ะ
อ้าวกินสิหลุย
น้ำตาลก็ยังไม่ได้ใส่นมก็ยังไม่ได้ใส่ไม่ใส่อะไรเลยให้ผมกิน
เออแกใส่น้ำลายลงไป
แกคิดว่าคนดูจะรำคาญแกปะ
คนดูเขารักฉัน
ลา ลำใหญ่
ฮะมีให้กินด้วยเหรอ
ฉันหมายถึงรำคาญแกอะ
ไม่แคร์
เอา
ก็ฉันกินบ่อยแล้วอะ
อะไรของแก
เอแคลร์ เออแกเคยได้ยินคำนี้เปล่าคนบางแคแคร์ทุกคนอุ้ยเข้ามา
โอ้ยเดี๋ยวเอาชาไทยยัดปากอ่ะ
มาดิหิว
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยเจ้าโลมันแย่งพูดไปหมดแล้ว
เฮ้ยหอมหอม อ้าว
ใส่นมสดลงไปเกี้ยว
โอ้โหรู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่าง แต่บ่รู้เรื่องตัวเองนี่
จะไม่รู้ได้ยังไงน้ำหนักส่วนสูงความสวยนะฉันรู้หมด เอา ตักน้ำแข็งสิอย่านั่งยิ้ม
เงียบ
ตักไวๆดิน้ำขิงอ่ะ
ไม่มีน้ำขิง
ก็นี่ไงน้ำขิงน้ำขิงเนี่ย
นี่มันน้ำแข็ง
ก็นั่นแหละ อ่ะกี้น้ำขมได้ละ
ฉันอยากจะปาช้อนใส่หน้าแก
อ้าวแกก็ปามาสิ คือถ้าแกแจ๋วจริงอะนะแกก็ปามาได้เลยหรือว่าแบบแกฟิชมาได้หรอ
อ๋อ ปลา คำพูดแกนี่เนาะสรรหา
ฉันสรรหาเหมือนบ้านจัดสรรอะ
เดี๋ยวฉันก็เทหกหรอก
แกเทหกไปแล้ว ทำไมสีมันไม่เข้มเลยอะ
ก็ฉันเจือจางด้วยนมสดไง เนี่ย
อ๋อนี่คือแกสดกับฉันใช่ไหม เติมไปให้มันเต็มอะน้ำลดตอผุด
อ๋อ
น้ำลดตอผุด
อะไรจะพูดอะไรนักหนาฮะ
มันเหมือนมันอั้นมา
ฉันนะถ่ายทองทุกวันไม่เคยอั้น ฉันบอกแล้วนะว่าฉันน่ะไม่เคยลั่นไม่เคยลั่น
โอ้ย
อ๋อ
เหมือนน้ำส้มไหมน่ะ
มันเป็นชาไทยจะเหมือนน้ำส้มได้ยังไง เจ้านี่ก็พูดไม่รู้เรื่อง เอากินได้ค่ะ
ผมครับ เดี๋ยวผมจะกินแบบ digital sound check แบบมีเสียงนะ
กี้ คือฉันว่ามันน่าจะเยอะเกินไปว่ะกินทั้งชาไทยชาเขียวเลยเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับ
แกเรื่องมากอีก
เอาแก้วมาแหล่งดิ
เดี๋ยวมันก็หกเลอะโต๊ะเจ้าชายอ่ะ
ไม่ของโต๊ะมันไงไม่ใช่โต๊ะฉัน
อ้าว
เป็นไงฉันเก่งปะ
แกเก่งมากเลยเทแบบดิจิตอลอ่ะ
แกเทนมใส่ขนมปังไปเลยนะ
อ้าว เรา เอ้า ฉันไม่ได้กินเลยถ้าใครสงสารเจลโรอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
แล้วน้ำฉันนะ อ้าว